สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำในเรื่องของการสมัครสมาชิก Young Living นะครับก่อนอื่นก็เข้ามาที่เว็บไซต์ youngliving.com นะครับ youngliving.com กดเข้ามาปุ๊บก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับก็ให้เลื่อนลงมานะครับแล้วก็คลิกที่ปุ่ม Social Office นะครับผมเลือกข้างล่างอันนี้ พอคลิกเสร็จปุ๊บ ก็จะเข้ามา หน้านี้นะครับแล้วก็ให้คลิกที่ปุ่ม Become a Member เนาะ พอคลิกเสร็จปุ๊บ มันก็จะพาเรามาที่หน้าของการสมัคร สมาชิกนะครับ พอมาถึงหน้านี้คลิก ที่ต่อ Get Start คลิกเสร็จปุ๊บก็จะมี step ที่1เนี่ยก็เขาก็จะให้เราเลือก ชุด Starter Kit นะครับ Starter Kit Premium Starter Kit ชุดนี้ก็จะ165 เหรียญนะครับบวกค่าขนส่งอีก 7 เหรียญ เนาะแล้วก็ในชุดนี้เราจะได้ น้ำมันทั้งหมด 12 กระปุกนะครับแล้วก็ มีพวกสินค้าทดลองอย่าง Thief หรือว่าตัว เม็ดบลูเบอร์รี่สกัดอาหารเสริมตัว refeia ด้วยนะครับแล้วก็ เลือกตัว Diffuser นะครับว่าจะเลือก อันนี้เลือกได้หนึ่งอย่างจะเอากระปุกนี้จะหรือเอาอันนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าอยากดูรายละเอียดก็คลิกที่ View Product Detail มันก็จะขึ้นมาซึ่ง จริงๆสองตัวนี้เหมือนกันนะครับต่างกันแค่ที่หน้าตาเป็น Diffuser ใช้ได้ประมาณ 10 ชั่วโมงนะ ตั้งระดับ ความแรงได้ว่าจะเอาเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 พอน้ำข้างในหมดมันก็จะตัดเอง นะครับก็ พอเลือกเสร็จ นะครับว่าเรา Diffuser ตัวไหนก็มาที่ Step 2 Essential Reward ก็คือโปรแกรมสะสมแต้มนะครับสำหรับ ลูกค้าสำหรับเราที่จะซื้อ สินค้าเข้าทุกเดือนนะครับก็จะได้แต้มเก็บสะสมอยู่เรื่อยๆเอาไว้แลกสินค้า ชุดต่อๆไปได้นะครับอันแรกก็ให้กดคลิก yes ไปเลยนะครับว่าจะสมัคร ระบบสะสมแต้มไหมแล้วก็อันที่2ก็คลิก yes เหมือนกันนะครับก็คืออันนี้เขาถามว่า จะใช้ชุด starter kit ที่เราซื้อเนี่ยสำหรับในการรับ โบนัสในครั้งแรกเลยไหมก็คลิก yes ไป นะครับซึ่งโบนัสก็แล้วแต่นะครับบางทีเขาก็ส่งเป็น คิดน้ำมันมาให้กระปุกหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ step 3ก็คือเลือก monthly essential reward order ก็คือจะเป็นเซตสินค้าที่จะส่งมาให้เราทุกเดือนซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้ทุกเดือนเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับก่อนที่มันจะตัดรอบนะครับก็แนะนำว่าเลือกชุด Thief ไปก่อน นะครับสีม่วงๆ123 เหรียญซึ่ง เพื่อที่จะรักษาสิทธิ์นะครับเราก็ต้องออเดอร์สินค้า ทุกเดือนนะครับ100 PV ออเดอร์อะไรก็ได้ที่อยู่ใน แคตตาล็อกเขานะครับจะเป็นน้ำมันหอมระเหยอุปกรณ์ใช้ในบ้านเครื่องสำอางอาหารเสริมอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พอเลือกเสร็จปุ๊บก็คลิก ที่ continue enrollment นะครับคลิก next ไปเลย พอคลิกเสร็จก็เข้ามาสู่หน้าการกรอกรายละเอียดนะครับก่อนอื่นเลือกประเทศก่อนเลยนะครับให้เลือกเป็น Thailand เนาะ เลือก Thailand เสร็จเขาก็จะสวิตช์ หน้าของเราไปที่ การสมัครสมาชิกของคนที่อยู่ในประเทศไทย นะครับก็ หน้านี้เขาก็จะให้เลือกว่าอยากจะเป็น member แบบสมาชิกหรือว่าเป็นแค่ ซื้อของใช้เฉยๆนะครับก็แนะนำให้เป็น สมัครเป็นสมาชิกเพราะว่าก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ส่วนลดการสะสมแต้มมากกว่าเราซื้อของได้ในราคาสมาชิกด้วยนะครับซึ่งถูกกว่า ราคา retail ด้านขวานะครับก็ เขาก็จะถามว่า ให้เราใส่เลขสมาชิกของ คนที่ชวนเราเข้ามาแล้วก็ ของ หัวหน้าทีมของเรา ครับอันแรกเนี่ยก็คือให้ใส่ เลขสมาชิกของ หัวหน้าทีมเรานะครับ แล้วก็ใส่ เลข Sponsor ID กับ Enroller ID ไป นะครับเสร็จแล้วก็คลิกที่ Continue ปุ่มม่วงๆด้านขวา พอเข้ามาหน้านี้เสร็จปุ๊บก็ใส่ชื่อ นะครับก็ชื่อ นะครับแล้วก็ช่องที่ใส่นามสกุล ใส่รายละเอียด ไปเลยอันที่มีดอกจันคือต้องกรอกทุกอันนะครับแล้วก็ใส่ที่อยู่ไป แล้วก็อันนี้เมือง ก็รหัสไปรษณีย์10345อะไรก็ได้ที่อยู่แล้วก็ email address นะครับก็เป็น แล้วก็อันนี้ก็ใส่ซ้ำอีกทีนะครับก็เป็น email address ไป แล้วก็ ใส่เบอร์มือถือนะครับก็ ใส่มือถือของตัวเองไป แล้วก็อันนี้ sign in information ก็คือจะเป็น username กับ password สำหรับล็อกอินเข้าเว็บไซต์ Young Living นะครับ ก็ตั้ง username ตั้ง password ไป แล้วก็อันนี้ก็ confirm password ลงไปอีกที แล้วก็สำหรับ 4 digit pin ก็คือให้เราใส่รหัส 4 หลักนะครับ อันนี้ใช้ตอนที่เรา contact กับ technical support ของเขา ก็ทีนี้ก็ใส่1 2 3 4 ไปก็ได้ นี่แล้วแต่ใครจะตั้ง นะครับ แล้วก็ คลิกที่ term condition แล้วก็ไป คลิกติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็ คลิกที่ agree and continue ตรงนี้นะครับอย่าลืมคลิกตรงนี้ด้วย พอกด agree and continue ปุ๊บ ถ้า อ๋อ ใส่ซ้ำแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ พอคลิกเสร็จปุ๊บไป ทีนี้เขาก็จะให้เราเลือก starter kit นะครับเหมือนเมื่อกี้ก็ คลิกถูกไป นะครับว่าจะเลือก kit ไหน จะเลือก diffuser หน้าตาแบบ ไหนนะ เพราะว่า starter kit อันนี้เป็น เราซื้ออยู่ละแล้วก็เขาก็แถม diffuser มา เนาะแล้วก็ essential reward นะครับทำซ้ำเมื่อกี้นิดนึงนะเพราะว่าอันนี้เป็นเว็บไซต์ของไทย นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับคลิกที่2อันแล้วก็เลือก essential reward kit นะครับก็ เลือกเงินเสียไปก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อย หรือว่าจะเลือก gift ก็ได้นะครับ123 เหรียญซึ่งเปลี่ยนทีหลังได้นะไม่เป็นไรแล้วก็คลิก next แล้วก็มาถึงหน้าอันนี้เราก็กรอกรายละเอียด shipping method นะครับ ก็ เลือกว่าจะส่งอะไรก็ส่ง DHL นะครับ 7 เหรียญพอนะครับ ใช้เวลาประมาณ 3 อาทิตย์ แล้วก็เช็คที่อยู่ของเราให้เรียบร้อยนะครับ ที่กรอกไปเมื่อกี้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เช็คที่อยู่รหัสไปรษณีย์เมืองอะไรให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ใส่รายละเอียดบัตรเครดิต นะครับ แล้วก็คลิกที่ เช็คเอาท์กด next กด next ไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับขั้นตอนการสมัครสมาชิก Young Living นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอของมาส่ง นะครับ แล้วก็พอสมัครเสร็จแล้วถ้าอยากเข้ามาดู ในเว็บไซต์ นะครับ ก็ เข้ามาที่ youngliving.com เหมือนเดิม นะครับเลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Virtual Office ปุ่มม่วงม่วงม่วงด้านขวา แล้วก็ ใหม่ ปุ่มม่วงๆด้านขวา ครับพอคลิกเข้ามาเสร็จปุ๊บ ก็คลิกที่ปุ่ม Sign in นี้ นะครับพอคลิกเข้ามา Sign in เสร็จปุ๊บ เขาก็จะให้เราใส่ email username แล้วก็ password ที่เราใช้ตอนสมัคร ไปแล้วก็คลิกที่ Sign in แล้วก็กด accept ไป2ที ครับก็จะเห็นว่าเราก็จะเข้ามาที่หน้าแดชบอร์ดของเราแล้ว ก็เป็นอันสมัครสมาชิกเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ประมาณนี้ ขอบคุณครับ